สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณดูครับ
สวัสดีครับพี่
ขอต้อนรับสู่รายการกิ๊กดู๋สงครามเพลง
สงครามเพลง
โอ้
วันนี้
วันนี้มาในมาดใหม่ลุคใหม่สดใสกว่าเดิมนะคุณดูนะ
สดใสคึกคักเพราะว่าเข้าสู่ฤดูกาลใหม่แล้ว
ฮะ
มีความเปลี่ยนแปลงมากมายให้ท่านผู้ชมได้สนุกสนานยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีก
ครับแล้วก็บอกว่ารอบชิงชนะเลิศจะถูกทำให้กระจับสั้นเข้ามาถูกไหมฮะ
แต่เดิมเนี่ย16 ทีม
16 ทีมกว่าจะมาถึงเนี่ยอาจจะหลายสัปดาห์หน่อย
ครับ
แต่ตอนนี้เราตัดเหลือเพียงแค่2ทีมเท่านั้นนะครับก็เอา 8นะ8ทีม2ทีมสั้นไปฮะ2ทีมสั้นไปเดี๋ยวจะชิงชนะเลิศกันทุกสัปดาห์เราจะจนซะเปล่าเพราะว่าชิงชนะเลิศทีหนึ่งก็จะได้
8 ครับพี่ เพราะฉะนั้น
500,000 บาทไป
จากมาม่า
นะฮะ
ซึ่งครั้งนี้การชิงชนะเลิศก็จะเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับ8ทีมก็จะดูกันซิว่าใครจะเป็นผู้ได้รับ
ครับ
500,000 บาทไปพัฒนาชุมชน
ใช่แล้วนะฮะและวันนี้เริ่มเป็นรอบแรกของฤดูกาลนี้
ครับ
นะครับผู้ชนะได้ 20,000 บาทผู้แพ้ได้ 10,000 บาท
ใช่ครับ
นะฮะวันนี้ทีมจากทางฝั่งของผมนะครับจากจังหวัด
จากจังหวัดไหนฮะ
ยโสธร
มาไกลมาก
มาไกลมาไกล
แต่ของผมนี่ไกลกว่าครับเพราะว่ารถติดครับ
ฮะ โอ้
แต่ว่าอยู่ใกล้ครับ
ใช้เวลาในการเดินทางพอกันอย่างเงี้ยเหรอ
พอๆกันเลยครับกรุงเทพมหานคร
ฮะ โอ้มันกว้างคุณ
ฮะ
กรุงเทพมันกว้างนะกรุงเทพมันกว้าง
เขตคลองเตย
โอเคของเตยเขตของเตยอ๋อนะครับ
คลองเตยฮะคลองเตยครับ มียอดฝีมือทางด้านการร้องเพลงรออยู่มากมายเอาล่ะเราต้องมาดูกรรมการของเราฤดูกาลใหม่นี่เราก็มีการ
ครับ
มีกรรมการเหมือนเดิม
ใช่ใช่
ตอนแรกว่าจะไม่มีแล้ว
ฮะอุ้ยไม่ได้ดิบ้าไม่มีกรรมการนะใครจะมาตัดสิน เป็นการแข่งขันก็ต้องมีคณะกรรมการเป็นธรรมดา
และเดี๋ยวนี้เราเอากรรมการมาไว้ข้างหน้าเลยใกล้ๆเราเลย
ครับ เราจะได้ปะทะได้ง่ายนิดนึง
<laughs>
แต่ก่อนอยู่ไกลฮะกว่าจะเข้าไปถึงอารมณ์โกรธมันจะหาย
อยู่ใกล้ เอาแนะนำเลยพี่คนแรกครับ
คนแรกนะครับพี่ชมนะครับคุณสุทธิพงศ์วัฒนาจัง
พี่ชมของเรา ท่านที่สองนะครับพยายามจะไล่ออกมานานแล้วยังไม่ยอมไปครับสมพลปิยพงศ์ศิริ
ที่สองถัดมานะฮะ พี่ไก่นะฮะ แล้วก็อยู่คู่กับรายการเรามานานนะครับตั๊กสิริพรอยู่ยอดครับ
ครับ และคนที่อยู่คู่กับเราจริงๆทุกตอนนะครับพี่แอดวิรศักดิ์นินปราด
ใช่
และกรรมการหน้าใหม่ของเราครับน้องต้นหอมสกุลตลาเทียนไพโรจน์
ฮะ โอ้โหโอ้โห
แต่ละคน
ไหว้แบบงามอย่างไทยเลยอ่ะ มีอย่างนี้ด้วย
อ่ะ 5คนนี้สำคัญมากเพราะว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงกลไกให้ท่านสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับแต่เดิมปะทะกันระหว่างชุมชนแต่เดี๋ยวนี้เรามีแบบไม่ต้องบอกว่ามาจากไหน
ครับ ครับ จั่วหัวกันก่อนเลยไม่จำเป็นจะต้องมาจากยโสธรไม่จำเป็นจะต้องมาจากคลองเตย
แต่ผมว่าผมเหมือน
คือคิดว่าตัวเองเหมือนเป็นเงาเสียงได้อยากสมัครมาในรายการได้เลย
มาได้เลย
ทั่วราชอาณาจักร
ยินดีต้อนรับอันดับแรก
มาจากแคลิฟอร์เนียได้ไหมได้เลยนะ
ได้อันดับแรกท่านต้องร้องเพลงเหมือน อันดับสองถ้าหน้าเหมือนด้วยยิ่งดี
โอ้ยถ้าเกิดร้องเพลงสังทองล่ะ
ไม่เห็นยากเลยสังทอง นึงหนองนึงหนองส่วนทองน้ำ
เดี๋ยวนี้โทษนะครับโทษนะครับเดี๋ยวนี้เราอยู่ใกล้กัน เดี๋ยวนี้อยู่ใกล้เดี๋ยวนี้อยู่ใกล้แล้วนะฮะอย่ามีอะไรมาหือมาอือนะครับผมจะบอกให้สามารถจู่โจมได้ทันทีนะครับ
เอาละครับในรอบแรกนี้นะครับเป็นการแข่งขันการเป็นเงาเสียงของศิลปินท่านใดก็ได้ไม่ต้องแข่งกับใครแข่งกับตัวเองเวลาท่านร้องท่านต้องการกรรมการอย่างน้อย3คนที่ชอบและบอกว่าท่านเหมือน
เงาเสียง วิธีการของเราง่ายๆฮะก็คือกรรมการชอบกดไลค์ ร้องให้ได้3ไลค์ขึ้นไปรอดตัวถ้าได้ไม่ถึง3ไลค์เรียบร้อย
กติกาเงาเสียงของเรา ถ้ากรรมการกดไลค์ให้มากกว่า 3 คนขึ้นไป คุณก็จะได้รับไลค์ละ 2,000 บาท ถ้าได้ 5 ไลค์ก็รับไปเลย 10,000 บาท แต่ถ้ากดให้ไม่ถึง 3 ไลค์คุณก็จะโดนทำโทษจากทางรายการครับ
ผมมีวิธีการลงโทษ
โดน เดี๋ยวดูว่าจะโดนอะไร
ผมอาจจะเอามีดเข้าไปแทงหรือว่าผมอาจจะ
โหดไป
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยดิฉันส่งผัวดิฉันมาประกวดได้ไหมคะ
เหมือนใครครับเหมือนใคร
อยากให้โดนแทงกระโดนกระทืบมาก
สามีของคุณอยากจะยินเงาเสียงของใคร
จมูกใหญ่ๆต้องเป็นแจ้ต้องเป็นแจ้
ฮะ อ๋อพี่แจ้
แจ้
ชูเกียรติเขาจมูกเขาใหญ่จมูกเขาเหมือนคุณแจ้มากแล้วเขาชอบคุณแจ้เขาน่าจะ
อ๋อ
ปาก
ร้องเพลงคุณแจ้
เหมือน ปากเหมือนปากเหมือน
จมูก
ไม่จมูกเหมือนพี่แจ้แล้วปากเหมือนใคร
จมูกดิ ปัง เอาละออกมาเขาบอกว่าเขาเหมือนก็ต้องเหมือนน่ะให้ได้3 ไลค์ขึ้นไปอ่ะ
มีสองคน วันนี้มีสองคนมั่นใจมากว่าจะเกิน3ไลค์พี่ ไปดูคนแรกเลยไหมครับ
เอาเสียงแรกนะฮะมาดูกันว่าเป็นใครนะครับ
เชิญครับ
ท่านแรกของเราวันนี้ คุณตูน นายกิติชัยแสงสว่าง อายุ 32 ปี หนุ่มเสียงดี จากบางแสนจังหวัดชลบุรี รูปร่างหน้าตาแบบนี้จะเป็นเงาเสียงของใคร ไปติดตามกันนะครับ
มาแล้วคนแรกของเรานะครับในรายการน้องตูนกิติชัย สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับมาเป็นเงาเสียงใครวันนี้
พี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์ครับ
นี่ไงเห็นไหมเราอำเล่น
พี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตย์ ใครเป็นคนบอกคุณว่าคุณเหมือนพี่เบิร์ด
ตั้งแต่เกิดมาในสายลกผมจะเหมือนพี่เบิร์ดเลยครับ
แล้วคุณร้องเพลงอะไรที่ไหนเป็นประจำมาหรือ
ทุกวันนี้ทำงานอะไรครับ
อยู่ที่บางแสนครับร้องเพลงครับ
ทำงานร้องเพลงตามร้านตามผับตามอะไรอย่างงี้ร้องเพลงของพี่เบิร์ดตลอด
ส่วนใหญ่จะเป็นพี่เบิร์ดครับ
แขกชมไหมว่าโอ้โหเหมือนมาก
ส่วนใหญ่จะชมว่าหน้าตารูปร่างเหมือนแต่เสียงไม่เหมือนเท่าไหร่ครับ
หน้าตารูปร่างเลย ไอเราอะหมั่นไส้นิดๆแล้วอะหมั่นไส้นิดๆแล้ว
ขออย่างนี้นะจะเอามีดแทงตัวตายแล้วไปเกิดใหม่ก็อะไร
กรรมการไม่พอใจอยู่คนเดียว
ทำไมอะครับ
ทำไมฮะทำไมฮะมีปัญหาอะไรบ้างครับ
เสือสองตัวไม่สามารถอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่โห่หนอเจียโวยเจาะไล่โตซิ่ว
สำไก่ตี้ หรือถือถกถก แปลว่านะครับไม่พอใจก็ออกไปก่อนก็ได้
เราไม่มีอำนาจหรอครับ หรือว่าเป็นกรรมการแล้วมีอำนาจ
ผมบอกคุณกี่ครั้งแล้วว่าผมเลื่อนแท่นกรรมการมาอยู่ตรงนี้ ผม มันโดดใจ
ผม
แล้วมันโดดใจ
พี่กิ๊กครับ
อะไรฮะ
ทำไงครับกรรมการทำไง
กรรมการนะครับมีหน้าที่ฟังชอบชอบหรือไม่ชอบมาถ้าไม่ชอบไม่ต้องกดปุ่มถ้าชอบกดไลค์ปุ่มนี้แต่ถ้ากดออกไม่ได้นะ
คุยกันวะ
ไลค์แล้วไลค์เลย
เขาอธิบายอยู่
เฮ้ยเขาอยู่ตรงนี้
ถามจริงเหรอจะจ้างมาทำไมวะเนี่ย ให้หันออกไปข้างนอก ต้องดูดิผมต้องนั่งอย่างนี้
นั่งอย่างนี้มันเหมาะกับคุณไง
อ๋อเหรอ
โอเคพี่กิ๊กกรรมการจะต้องกดเกิน3ไลค์เขาถึงจะมีโอกาสได้รับรางวัลถ้าต่ำกว่า3ไลค์จะโดนอะไรเดี๋ยวรอดูกัน
โอเคเพลงอะไร
เพลงอะไรฮะ
Too much so much very much
เขาว่าเขาเหมือนพี่เบิร์ดครับก็ต้องไปดูครับว่าจะเหมือนจริงหรือเปล่า
ขอให้โชคดี Too much so much very much เชิญ
เสียงมายโสธรเสียงมากรุงเทพเสียงมาครับผม สวัสดีครับ
เริ่มต้นมาลีลาก็ใช้ได้เลยครับ
จากคนที่เคยเชิญชา
โอ้โห เหมือนมากๆเลยนะครับเนี่ย
ไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว โว้โว้ เฮ้ จบมานานจะเคยรักใคร เจอมาจากไปฉันเคยตัวอยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป โว้โว้เสียงมาเสียงมา เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าแดงให้เจอเธอดู กะลองคบแก
พี่ตั๊กกดไลค์ให้คนแรกเลยครับ
เซ็ง ใจ ที่กำก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much like now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว Hey ชิวๆรู้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันเปลี่ยวเยี่ยมมากครับป่ะ
ไลค์ที่ 2ตามมาติดๆจากพี่ชมพูครับ
รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so สักตา
3ไลค์แล้วครับคุณผู้ชมมาลุ้น
I hate to lie อยากจะน้ำตาออก
กันว่าจะได้ 5ไลค์หรือเปล่า
my eyes เยี่ยมป่ะ Oh yeah too much so much very much อยู่ๆฟ้าฝนเป็นใจเปิดไปช่วงไหนก็เริ่มดูชัดแต่แรกๆก็ดูงั้นๆพอดูอีกวันน่ารัก smart แล้วซีนนางเอกเขารับบอลผู้กำกับยาวพึ่งสั่งกับ action จิตยาดีอยู่บางรักออกจากคอนโดที่อยู่บางรักบางอย่างที่หมดทั้งชีวิตถ้าไม่สงบนิดก็จะไปอยู่วัดอ่ะผิดหวังจึงเกิดทดลองโซลองลองลองในใจ smart เห็นแล้วละสีชมพูไม่จำคำพูดรับดูสุด Loving you too much so much very much like now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงอยากเสียงมาคนรวยเสียงมาชิวไหมรู้ไหมดวงใจฉันเปลี่ยวเย้ รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But gone you so สักตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes Hey I hate to lie กูแค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย
แม่จบเพลงได้ไป3ไลค์ครับจากพี่ชมพูพี่ตั๊กและก็พี่แอดครับ
ยอดเยี่ยม ประเดิมมานะครับคนแรก
เฮ้ยดูนะตอนแรกบอกโอ้โหร้องไปยังยาวแล้วยังไม่ได้สักไลเลยเฮ้ย
นะ
ไม่ได้เลยจะไม่ให้เขาสักไลเลย
เสียงมายโสธรเสียงมากรุงเทพเสียงมาครับผ เฮ้ สวัสดีครับ เฮ้ เฮ้
คุณไก่คุณไม่ให้เขาเลยเหรอฮะ
นะฮะ คือผมจะบอกว่า
เขาร้องดีจะตาย
ลีลาคุณได้แต่เสียงที่คุณร้องเหมือนพี่เบิร์ดเนี่ยไม่เหมือนเลยนะ
Loving you too much so much very much like now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว Hey ชิวๆรู้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันเปลี่ยวเยี่ยมมากครับป่ะ
ที่คุณร้องมาเนี่ยที่เหมือนพี่เบิร์ดคืออย่างเดียวคือเสียงมาเสียงมาเท่านั้นเองนะ
เหมือนตรงคำว่าเสียงมา
ถ้าพี่เบิร์ดต้องร้องอย่างนี้นะฮะ
เดี๋ยวไอ้เสียงมาเสียงมาเนี่ยจริงๆเสียงเหมือนเสกนะ
อ๋อเหรอ ไม่เหมือนพี่เบิร์ดใช่ไหม ลักษณะเหมือนพี่เบิร์ดถ้าพี่เบิร์ดมา
ขอได้
ขอหมอกหรือควันหน่อยครับ
เดี๋ยวหยุดหยุดหยุดฮะหยุดฮะหยุดอันนี้ ลักษณะเหมือนเมายากันยุงนะฮะ อะไร
พี่เบิร์ดต้องเสียงใหญ่แล้วก็แหบพร่านิดนึงหมอกจางๆและควัน
อันนี้
ใครที่ฉันบางทีไม่อาจเลย
ปุ่ม dislike อยู่ตรงไหนคะ
อะไรอะไร อะไร
นี่ไอ้หนูเอาไปเข้าตู้เลยเนี่ย
ถ้าเต้นอีกทีนะให้มาร้องในตู้เอาไหมบอกจังๆแล้วขวัญเอาไหม
คือจริงๆชอบแต่ว่าดูเพลินกดไม่ทันไงอ้าวจบแล้วอดกด
ต้นหอมต้นหอมทำไมไม่ให้ครับ
นี่คนที่ไม่กดไลค์คือต้นหอมไหมเนี่ย
เอออย่างนี้แถวบ้านต้นหอมมี
อ๋อเหรอจริงเนี่ยอ๋อเหรอ
ชื่อตาตุ้มตาตุ้มคืออันนี้รู้สึกว่ายังไม่เหมือนเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวอะไรนะอะไรนะอะไรไอ้ตะตุ้ม
ตาตุ้มตาตุ้มก็ชอบโชว์พี่เบิร์ดอย่างนี้แล้วเวลาดูท่าเต้นอ่ะรู้สึกว่าเหมือนพีเสดิร์ดมากกว่า เขาเป็นคนร้องเพลงเก่งแต่ว่าโจทย์วันนี้คือพี่เบิร์ดเรารู้สึกว่าอีกนิดนึงจะเหมือนพี่เบิร์ด
เอ อ ต้องอีกนิด
เอาเป็นว่าคนแรก
เสียงเขาหนากว่าพี่เบิร์ดไปหน่อยอีกหน่อย
ต้องอีกหน่อยนะ คนแรกของเรานะครับได้ไป3ไลค์เงินรางวัล 6,000 บาทครับ
6,000 บาท
เหลืออีกคนหนึ่ง
เหลืออีกคนหนึ่ง
คนนี้ดูสิว่าเขาจะเหมือนใครเขาบอกว่าคนที่เขาเหมือนนั้นเป็นสุดยอดนักร้องของเมืองไทย